ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
แต่ก่อนฮักแสงทองฟินแลนด์ ปัจจุบันก็ยังฮักแสงทองฟินแลนด์และก็ยังห่วง ในเมื่อทั้งสองแสงทองกับฟินแลนด์แยกกัน แต่ความรักและผูกพันก็ยังมีอยู่ ความรักความผูกพันบ่สามารถลบได้ง่ายๆ บางคนพอเห็นลงคลิปที่มีแพรวพราวแสงทองก็บอกว่าฉันจะเลิกติดตามคุณแล้ว ก็อยากบอกให้ทราบว่าแต่ก่อนคำว่าแสงทองฟินแลนด์อยู่รวมกัน เมื่อแยกกันก็ให้จากกันด้วยดี อย่าได้เกลียดกันเลย เป็นมิตรที่ดีต่อกัน ดูงานศิลป์ของทั้งสองวงไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง
โตเกียวมิวสิค บริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จำกัดครับ พี่น้องบ้านเฮาเด้อ
ใจบ่สงสารบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่น้องตั้งใจปลาทูแก้มตัวลูกสาวเมืองแม่กลองไอ้เบ้าอีสานมาเจอน้องพันเฝ้ายามข้ามคลองอยากยาแผ่นดิน มายังบ้านน้องสาวเมืองแม่กลอง จะให้อีสาน และอายเที่ยวมาก็จนปอด จอดบนเอิงเบิ่งบ้านเพิ่น มาพ่อสาวแก้มฟันเวินใจสะเพิ่นพ่อหน้าว่าจะเจ้าว่าแหงงาเว้ย เออบุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เจ้าแม่ห้องไล่บอนเบ้าพี่ชายสิตายเออยอนเออ
แฟนคลับน้องซีแกมอยู่ใสเนาะ
นั่งรถมาไกลจากอีสานท่องเที่ยวล้อเลี้ยวให้ใจเบิกบานคุณพวกสงกรานต์กันฝากให้มาแม่ น้องโอ้จ้า หลงเธอ จะอยู่สมุทรสงคราม สายน้ำแม่กลองเกี่ยวใจให้น้องแนนงาม กินเมืองสายน้ำตามเวลามาลา น้ำใจ
พี่น้องไปล่ำไทยน้ำกัน
เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสำไปอีสานไทยปนกันไป ให้สัตว์แล้วมาเจอนวลนางตาทางลางอาเดียงทางพาเดินพูดไทยแล้วก็เกินย่ามมองอีนอกถ้าสองก็จอกมองตาผ้ายาง ยางยางยางขันยางอยู่ภาคน้ำเกี่ยวน้องใบสองมาในว่าลูกมองมาแลมพอมาเกียมซ่อนใจน้ำบานพอเป็นวานมาว่มสนน้ำพอลูกที่ฮักกะดอละเจ้าโอ้ยบอกเอ้ยหัวใจอายนี่อยู่เป็นมงมงคือจังอายนับเมื่อยังคิดไปหลายนอนต่อหัวใจแนววานอยู่ไกลหน้าของกับหน้าเกลือย้ำใสหน้าของกับหน้าเกลือย้ำใสให้สมดังใจของอายแน่ตอน วอนวอนอนวอนรักน้องกับพี่หลวงพ่อพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณในวันจุลามณียามลมปีจากกันขอให้อุปสรรคอย่างกันจะผูกพันกับสาวแม่กลอง ลมหัวละพัดมาทั้งตอนที่มองย่ามาที่อวยสาวคนสวยภาคอีสานมานายไปสอนแต่อีนางถึงเส้นทางจะไกลกันแสนเยินบอกไกลกันถ้ามีใจไม่มันกับอีสานได้ที่คืนมาใหม่ผูกฮักหัวใจไว้น้ำนอง ผู้สาวไปกองละคนโสดก็ดนสิงอมาหาน้อง มาหา น้องเออ
สานต่อมาที่น้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิคครับ ศิลปินจากค่ายโตเกียวมิวสิคไม่มีมากเบอร์เดอร์พี่น้องเลย
เองพบรักที่แม่กลองจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยครับพี่น้อง นี่คือน้องซี่แกมโตเกียวมิวสิคครับ
ยังมาพ่อเดือโก น้องนำไทยมาดู เต็มตัวดูสาวเมืองแม่กลอง อายเมืองอีสานมาเจอน้องมาก็ลำพังจากเมืองแผ่นดินมาเยี่ยมบ้านน้องสาวเมืองแม่กลอง กับไอ้ อีสาน
หน้าเวทีขอเสียงหน่อยเร็ว
ลายเข้ามา ก็จน ดกอดต้นเอิง บางบาน มาพ่อสาวแก้มบนวัน ใจสะท้อนพ่อหน้ามาจากเจ้าบ่แห่งงาม บุตรพลาพลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญเจ้าแม่ห้องเลยเบิน บ่าวพี่ชายที่ตายเอ้ยย้อนเอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แอวเวลวานน้ำตาอ้อยหยด มาไกลจากวิสาน ท่องเที่ยวล้อเลี้ยวใจเบิกบาน คนห้องสำคัญผ่านผ่านให้มาไม่แย่พอ มาถึงน้องก็จะ ลงเธอจะหยุดสมุดต้องทาง ไปน้ำแม่กองเกี่ยวใจให้น้องแน่น ติดเบิ่งใจนะ เวลาพลา น้ำใจ
เช่ฮิฮิฮิเช่
ผ่านไอพี่อยากพูดเหี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเหี่ยวแบบลำไทยลำกับสังสารไทยปนกันใจให้สั่นแล้วก็เดินเดินนางฟ้าต่างหลางยังดังว่าเดินเถิดไทยแล้วก็เดิน มาต่อมาต่อมาตาเดิน นาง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 จะถักนำเที่ยวล้อไปต่อมาไม่ไหวแล้วบอบัดแล้วขอมาแอมตอนใจน้ำมันท้อเป็นวันมาวันตอนตะปองเกินตัดกระโดดลันเจอพอ
อาณาเวทีขอเสียงให้เลย
ใจไอ้ เป็นองค์คือจังอาไปนับเมื่อยังคิดไปไหลมันพอว่าใจแนวบานจะไกล หน้ากับหน้าเกลือน้ำใจ หน้ากับหน้าเกลือน้ำใจตบใจของอายแต่ตอน
อโยกยายน้ำนองซี่แกมช่วงนี้ครับพี่น้อง
วอนวอนวอน วอนเลือกน้องกับสิลูกหัวพึ่งบารมีองค์ตัวท้าวเวสสุวรรณ ทวัดจุลามณี เจ้าต้อง ขอให้อุปสรรคอย่ากันจากคุณวันนำเจ้าแม่ น้อง ต้องหัวละพัดมาตับตองได้มองน้ำอายที่บอยสาวคนสวยไผ่ตานมานา ไม่สอนแฟนนะถึงเป็นทางใจกันแสนเงินบอกติดปันตาดีใจไม่มันหอกมีสนาที่เพิ่งมาไม่หลวงตั้งหัวใจน้ำนองผู้สาวเป็นของน้ำคนโตก็ทนมองมาหาน้อง มาหาน้องเออ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆโตเกียวมิวสิคผู้ใหญ่บ้าน